สวัสดีครับสาระพันคลิปมาต่อกันนะครับเวฟ110 ไอAT นะครับ การปรับตั้งตำแหน่ง ชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ กรณีที่ เรา ทำการฟิตเครื่องยนต์นะครับ หรือ ถอดมาล้างหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ประกอบคืนแล้วสตาร์ทเครื่อง รู้สึกว่าจะเดินเบาไม่ได้ สตาร์ทติดยาก ออกอาการ ต่างๆนานานะครับ จูนอากาศ ก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ ก็ จำเป็น ลองมาทำการรีเซ็ตชุดเรือนนะครับ หรือการปรับตั้ง ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับ เขาทำยังไงนะครับ ตามขั้นตอน ก็ เหมือนเดิมเหมือนกันค้นหาขั้วตรวจสอบให้เจอก็เปิด คอนโซลด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเจอ ขั้วตรวจสอบ สีแดงๆนี้นะครับ อยู่ด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็เสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เสียบเครื่องมือพิเศษเข้าไปนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีเครื่องมือพิเศษตัวนี้ ให้หาสายไฟบ้านขนาดสายพอเหมาะสายเดียวนะครับ ที่เป็นสายแข็งนะครับ ทำการเสียบช็อตกันนะครับ ให้ตรงสายนะครับ สายสีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับ สายสีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับ ให้ตรงถ้าไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็ถ้าจะหาซื้อก็ตามร้านอะไรใหญ่ๆ ตัวจังหวัดนะครับ ทุกอำเภอก็ได้ถ้ามันดูว่าร้านเขาใหญ่หรือสั่งให้เขาหามาให้หรือ ถ้าสั่งใน ทางอินเทอร์เน็ตอาจจะผิดพลาดนะครับ ซื้อมาไม่ถูก ก็ไปซื้อร้านอะไรจะดีกว่านะครับ ขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ ขั้นตอนต่อไปมาดูเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ติดตั้งอยู่เสื้อสูบเนี่ยครับ อยู่ด้าน โซลารินเนี่ยครับ ถอดแจ็คออกนะครับ ถอดสายถอดแจ็คออกนี่ครับแจ็ค อันนี้ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ถอดออกแล้วทำยังไงครับ ถอดออกแล้วช็อตกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หาสายไฟ บ้านเส้นเดียว ตัวขนาด พอเหมาะเล็กๆหน่อยนะครับ ไม่ใหญ่จนเสียบจน ขั้วหลวมแจ็คหลวมนะครับ พยายามหาสายขนาดเล็กขนาดเท่าไหร่ผมก็ลืมแล้วนะครับ มันจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่สายแข็งนะครับ ทองแดงแข็งๆเสียบช็อตเข้าไปให้มั่นใจว่าแน่นนะครับ แล้ว เวลาเราจะ ทำการรีเซ็ตนี่เราจะถอดออกสายเดียวนะครับ ไม่ต้องถอดออกสองสายนะครับ สองขั้นตอนนะครับ ง่ายๆอย่างที่บอกนะครับ เสียบขั้วตรวจสอบเข้าไปที่ช็อตขั้วตรวจสอบสายสีน้ำเงิน กับสายเขียวดำเสร็จแล้วก็มา ช็อต เซ็นเซอร์ ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ด้วยการลักษณะช็อตกันเหมือนกันนะครับ แล้ว เปิดกุญแจนะครับ ก่อนหน้านี้เราปิดกุญแจอยู่นะครับ ไม่ได้บอกไปก็เข้าใจว่าจะปิดกุญแจ หลังจากช็อตสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดกุญแจ แล้วดึง นะครับ สายที่ช็อตกันนี้ออกนะครับ ให้ ภายใน 10 วินาทีนะครับ ไม่ใช่ 5 วินะครับ อันนี้ 10 วิเหลือเฟือนะครับ 10 วินาที เวลาเหลือๆนะครับ ถอดออกเลยหลังจากเปิดกุญแจนะครับ เข้าใจนะครับ ก็คือ เสียบขั้วตรวจสอบ เครื่องมือไม่มีเครื่องมือก็เสียบสายสีน้ำเงินกับเขียวดำนะครับ แล้วก็ มาช็อต ปลั๊ก เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ด้วยสายแข็งนะครับ หาสายแข็งถ้าไม่มีสายแข็งก็สายอ่อนแล้วบัดกรีด้วยตะกั่วก็คือหาวิธีช็อตนะครับ แล้วก็เปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจเสร็จแล้วก็ดึงออกนะครับ ช่วงที่เอื้อมมือไปเปิดกุญแจแล้วก็ มาดึงออกนี่ก็คงไม่ถึง10วินะครับ ก็ทันอยู่แล้วนะครับ ถอดออกนะครับ ให้ทันภายใน10วินาที ก็ เมื่อ ทำอย่างนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็เป็นการ รีเซ็ต ชุดเรือนลิ้นเร่งสำเร็จนะครับ ถ้าหากทัน10 วินาทีนะครับ มาดู ว่ามัน ไฟ engine มันแสดงให้เห็นว่ายังไงว่าถ้าหากว่าเรา ปรับตั้งตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่งสำเร็จนะครับ หรือรีเซ็ตชุดเรือนสำเร็จนะครับ ไฟมันกระพริบแบบไหนนะครับ ครับเท่าที่ดู ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เข้าใจ ก็ เปิดกุญแจนะครับ on ปุ๊บ นะครับ ไฟเช็คหลอด2 วินะครับ หลอดก็จะติด2 วิแล้วก็ดับลง แล้วก็จะพริบ กระพริบ1 วินะครับ แล้วก็เว้นวรรค 1.2 วินะครับ แล้วก็พริบอีกนะครับ ภายใน10 วินาทีมันก็จะพริบไปภายใน10 วินาทีนะครับ กระพริบ กระพริบ 0.1 วิเว้นวรรค 1.2 วินะครับก็ปี๊ด ปี๊ด นะครับช้าๆแบบนี้นะครับปี๊ดนะครับ พอเราไปถอดออกนะครับ ถอดเครื่องมือพิเศษออกนะครับ ระยะการกระพริบก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ดังรูปนะครับ เห็นไหมครับก็จะ ระยะมันก็จะต่างกันนะครับ ก็คือกระพริบถี่ขึ้นนะครับ ก็คือการลบข้อมูลสำเร็จนะครับ แล้วถ้าไม่สำเร็จเราเป็นยังไงนะครับ ทำฟังเสียงก็ได้นะครับปี๊ดปี๊ดปี๊ด กระพริบถี่นะครับ ถ้าไม่สำเร็จนะครับ นี่นะครับ พอเปิดกุญแจหลอดไฟติด2 วิแล้วก็ดับไปแล้วเริ่มกระพริบนะครับ 0.1 เหมือนกันนะครับ1 วิแล้วก็เว้นวรรค 1.2 วิก็ปี๊ด ปี๊ดอย่างนี้นะครับ ช่วงที่เสียบสายช็อตอยู่นะครับสายช็อต เซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องพอไปถอดสายนะครับ ไม่ทัน10 วินะครับ หลอดไฟ FI ก็จะติดค้างนะครับ ก็คือสำเร็จก็คือจะกระพริบถี่นะครับไม่สำเร็จก็จะติดค้างนั่นเองนะครับ ดูเอกสารไม่เข้าใจลองไปทำหน้างานดูนะครับ ไม่มีความเสียหายใดนะครับ ทำได้เลยนะครับเป็นการฝึกความเคยชิน แต่ก่อนนี้ลูกค้ามาก็ งงตึ๊บนะครับไล่ลูกค้าหนีนะครับ พอลองดูได้นะครับ ศึกษาตรงนี้ก็ลองดูครับนัดลูกค้ามา ลูกค้ามาตอนเช้าก็นัดบ่ายโมงอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องให้ลูกค้ามานั่งกดดันนะครับ ก็จะทำได้นะครับ มันมีผลกับรุ่นต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับการรีเซ็ตชุดเรือนลิ้นเร่งนะครับ รายละเอียดคล้ายๆกันนะครับแต่อาจจะไม่เหมือน ที่สุดนะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางนะครับ สำหรับเวฟ110 ไอAT นะครับ คลิปสุดท้าย เดี๋ยวจะเสริมอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับเผื่อ ดูก่อนนะครับตามคอมเมนต์นะครับ ไฟเมน สีอะไรระบบไฟ กุญแจสีอะไรนิดๆหน่อยๆก็จะเสริมให้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะก้าวข้ามไปสู่เวฟ110 i นะครับธรรมดานะครับ อีกหลายคลิปนะครับเกี่ยวกับการรีเซ็ตการ อะไรพวกนี้นะครับคล้ายๆกัน สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ